คนในสังคมเนี่ยตั้งคำถามนะฮะกรณีผู้ต้องหาฆ่าหันศพอย่างเปรี้ยวนะฮะหลังจากโดนจับก็มีการแชร์ภาพต่างๆ มากมายนะฮะแถมยังมีการแชร์ต่อกันอย่างสนุกสนานนะฮะมีการมีกระแสเรื่องของการโพสต์นะฮะขายของที่เปรี้ยวใช้ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นหมอนขนมตุบตับที่เปรี้ยวกินพวงกุญแจต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ โถ พวงกุญแจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ ครับ
เฮ้ยเกินไป
เกินไปมาก
งง
โดยเฉพาะพวงกุญแจที่เราเห็นเนี่ยมีหน้าของเปรี้ยวเลยนะ
อืม
แล้วก็เป็นรูปเลื่อยอ่ะ
ใช่ เขาไม่ใช่เป็นไอดอลเขาไม่ใช่เป็นพรีเซน่เตอร์อย่าทำแบบนี้นะฮะคนแรกที่ออกมานะฮะก็คือดีเจมะตูมนะฮะโพสต์ลง
ใช ครับ
Facebook ส่วนตัวนะครับโพสต์ว่าสิ่งที่เรารับรู้ได้จากข่าวเปรี้ยวคือต่อให้คุณชั่วถึงขนาดฆ่าคนตายแต่ถ้าคุณสวยคุณจะกลายเป็นคนดังในโลกโซเชียล
อืม ครับ
เราดีใจที่ข่าวดังจนนางถูกจับแต่แอบเป็นห่วงที่หลายๆคนนี้เริ่มสนใจผิดประเด็นสิ่งที่ควรโฟกัสคือบทลงโทษของกฎหมายไม่ได้อยากรู้หรอกว่าสบายดีไหม
ครับ
กินนอนยังไงดูดบุหรี่กี่ตัวใช้แอปอะไรแต่งรูปหรือนมทำมากี่ซีซี
อืม อืม ครับ
เพราะจะสวยแค่ไหนหรือดังมากเท่าไหร่ก็ยังคงเป็นฆาตกรอยู่ดีวันนี้ตรงประเด็นเลยฮะ
จริง ครับผม
รวมถึงคุณโอปอล์นะฮะก็ออกมาโพสต์ผ่าน Twitter นะฮะ โอบค่อนข้างระวังการแชร์และก็การนำเสนอเรื่องราวที่ทำให้คนร้ายเนี่ยกลายเป็นฮีโร่มาตลอด
ครับผม
กลัวเหลือเกินนะฮะว่าการพูดถึงคนเหล่านั้นไม่ว่าแง่ไหนถ้ามากเกินไปถ้าพูดถึงคนเหล่านั้นมากเกินไปจากร้ายจะกลายเป็นดีจากน่ากลัวจะกลายเป็นเคยชินจะกลายเป็นเรื่องที่สังคมรับได้จนกลายเป็นพฤติกรรมเลียนแบบในที่สุด
ครับผม อืม
รับสื่ออย่างมีสตินะคะพวกเรานี่แหละที่เป็นคนสร้างมาตรฐานสังคมอย่าให้เด็กรุ่นใหม่ต้องโตมาในสังคมที่ฆ่าคนตายก็กลายเป็นไอดอลได้เลยค่ะ
ตรง ถูกต้องเลยโอปอ
ใช่แล้วนะฮะรวมไปถึงพี่ซูโมกิ๊กนะฮะก็โพสต์ข้อความผ่าน
ครับ ครับ
Facebook นะฮะโดยมีข้อความว่าคือเพิ่งเห็นตำรวจไทยใจดีก็ตอนที่ปฏิบัติสามสาวฆ่าหันศพนี่แหละ
ครับผม
มีให้แต่งหน้าด้วยช่างเข้าใจความรู้สึกสาวๆดีจังเลยคือเดี๋ยวจะออกทีวีหน้าสดกลัวไม่สวยเวลาอยู่ที่ด่านจับมอไซค์ไม่เห็นดีอย่างนี้เลยว่ะอืมนะฮะ
<laughs> ไม่เห็นใจดีอย่างนี้เลยเนาะ
สองมาตรฐานอุ้ยไม่สองสิหลายมาตรฐานเลยแหละเออไม่มีอะไรมากหรอกแค่บ่นๆให้มึงฟังนะ สงสารชาวบ้านแบบเราๆว่าอยู่ยากและบ้านเมืองนี้
<laughs> ครับ จริง
อันนี้ก็คือตรงประเด็นนะฮะ
ยังมีร็อกเกอร์อีกหนึ่งคนด้วยนะครับก็คือคุณโอมค็อกเทลนะฮะ
ใช่
ก็มีการไลฟ์สดนะฮะ ระบุว่าสิ่งที่คนร้ายทำเนี่ย เป็นสิ่งที่เลวร้ายนะครับ ขัดต่อศีลธรรม แต่การที่บางคนเนี่ยนำเอาเรื่องของเขาเนี่ยมาพูดอย่างสนุกปากก็เป็นเรื่องที่น่าสลดใจเช่นกัน
ครับ
แต่ก็ยังมีกระแสต่อต้านมาที่หนุ่มโอมนะฮะ เพราะตีความหมายผิดที่ว่าโอมเนี่ยเข้าข้างทางฝั่งผู้ต้องหา
ครับ
จนโอมเนี่ยเขาต้องออกมาไลฟ์สดอีกรอบนึงเลยเจฟ
คือครั้งที่สอง
ใช้ครั้งที่สองเนี่ยเนี่ยจากภาพนะครับเขามีการอธิบายว่าในฐานะนักกฎหมายเขาเรียนมานะคุณผู้ชมตนเนี่ยไม่ได้เข้าข้างผู้ต้องหาและอยากให้ผู้ต้องหารับบทลงโทษอย่างสาสมจนสิ้นสุดกระบวนการทางกฎหมายนะครับและไม่สมควรได้ละเว้นโทษใดๆแต่สิ่งที่ตนเนี่ยต้องการบอกก็คือตนเนี่ยไม่เห็นด้วยที่หลายคนนำกระแสนี้มาหาผลประโยชน์ให้ตัวเองเช่นการโพสต์ขายของอันนี้เราก็เห็นด้วยนะครับหรือการนำเรื่องนี้มาพูดกันสนุกปาก
อืม
จนไม่ให้เกียรติขอโทษนะฮะจนไม่เกียรติครอบครัวผู้ตายเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดจากการสูญเสียชีวิตของคนคนหนึ่งอย่างโหดเหี้ยมมันไม่ใช่เรื่องน่ายินดีที่เรามาพูดกันเล่นๆแต่เราน่าจะทุกข์และเห็นใจครอบครัวของผู้ตายมากกว่านะครับเพราะอย่างทิ้งท้ายว่าแม้เราจะมีส่วนช่วยในการแก้ไขคดีไม่ได้แต่อย่างน้อยเนี่ยเราต้องอย่ากลายเป็นคนที่ทำผิดด้วยอีกคนไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามอันนี้ถูกต้องเลยนะครับ
ใช่ตอนนี้กลายเป็นในโลกโซเชียลเนี่ยก็ไป
ผิดประเด็นกันเนาะ
แชร์ภาพผิดประเด็น
กระเป๋าที่เอามาขายอย่างเงี้ย
กระเป๋าที่เอามาขายอย่างเงี้ยที่เป็นสีที่ฆาตกรคนนี้ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าพวงกุญแจอะไรต่างๆที่เอาออกขายคือมันมันมันผิดประเด็นเนี่ยแล้วก็ทำธุรกิจในช่วงเวลาที่มันไม่ควรอ่ะ
ครับ ครับ มันผิดผิด
อืม
กาลเทศะไปหน่อยนะฮะ
ร้อนเงินหรือไงอยากรู้
อันนี้คือข่าวสะเทือนขวัญนะครับไม่ใช่ข่าวสนุกนะฮะ
เออเขาไม่ใช่ไอดอลไม่ใช่เน็ตไอดอล
อ่ะก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปแล้วกันว่า
นะฮะ